กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผมแบ็คลิสกดีเช่นเคยนะกับเกม
下賤な輩私が葬ってやる。
Black Clover M Rise of Wizard King ในซีซั่นที่ เก้า คาโฮโนะสาย supporter สีเขียว และก็โนเซล debuff สีฟ้าสาย พี วี พี อ่ะตัวละครทั้งสองตัวนี้ตัวละครไหนเนี่ยน่าจัดมากกว่ากันครับ และอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมเรื่องตัวละครซีซั่นเนี่ยเราจะสามารถรับจอมเวทได้ฟรีในประตูแห่งภพพานเพราะฉะนั้นแล้วทั้งสองตัวละครตัวนี้คุณควรเลือกตัวละครอะไรดี ตัวละครไหนจำเป็นต้องมีการ์ดตัวละครไหนไม่จำเป็นต้องมีการ์ดเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นเลยนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe หากพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับทั้งสองตัวละครตัวนี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มต้นพ่อหนุ่มผมขาวคนนี้กันดีกว่าครับโนเซล debuff สีฟ้านะเรามาดูกันว่า
盗賊シルバ家の力、見せてやろう。
speed เริ่มต้นเนี่ยเขาเท่าไหร่ <laughs> เวลาเราเล่น พี วี พี เนี่ยเราจะซีเรียสเรื่อง speed กันใช่ไหมโดย speed เนี่ยจะอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดเท่านั้นถ้าเกิดว่าเทียบกับ debuff ตัวอื่นอย่างเช่นพวกโซระอะไรแบบนี้ใช่ไหม speed ตั้งต้นเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองครับมันจะมีอยู่ประมาณสองค่านะถ้าเกิดว่าเป็นสาย debuff หนึ่งเลยจะเป็นหนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยเจ็ดครับและโนเซลเนี่ยก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดเพราะฉะนั้นจะช้ากว่า debuff ตัวอื่นประมาณ สี่ห้า ตัวอาจจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ passive ติดตัวกันดีกว่าครับโดย
盗賊シルバ家の力、
passive ติดตัวของตัวละครตัวนี้เนี่ยเมื่อเริ่ม
見せてやろう。
turn ของเขาจะมีการให้ผลปลอดกับตัวเองครับและผลปลอดนี้ความสามารถก็คือจะมีการลดความเสียหายที่ได้รับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึงสามชั้นโดยถ้าเกิดว่าเราจะเอาครบสามชั้นเนี่ยต้องทำยังไงก็ให้โนเซลเนี่ยวน turn ตัวเองครบสามครั้งเมื่อครบสามครั้งเนี่ยก็จะเป็นการซ้อนทับครบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะทีนี้เราไปดู passive ดาวกันดีกว่าโดย passive ดาวการทำงานสองดาวก็คือถ้าเกิดว่าโนเซลเนี่ยมีความเสียหายต่อเนื่องอยู่ติดตัวจะมีการแปลงความเสียหายต่อเนื่องตรงนี้กลายเป็นปลอดให้กับตัวเองอ่ะดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวน turn ให้ครบสามครั้งแล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยมีเจเมเลโอนานะครับผมหรือแม้กระทั่งแม่มดอะไรแบบนี้เนาะที่ปล่อยความเสียหายต่อเนื่องปล่อยมาใส่โนเซลโนเซลแปลงเป็นปลอดครับผมณสองดาวและก็ต่อไปครับเราไปดูผลลัพธ์ห้าดาวถ้าเกิดว่าโนเซลมีปลอดครบสามชั้นเวลาเขาสร้างความเสียหายใส่ศัตรูเนี่ยจะมีการปล่อยพิษใส่ศัตรูต่อเนื่องสอง turn อีกด้วยนะครับและความเสียหายพิษเนี่ยถามว่าแรงตามไหนความเสียหายพิษเนี่ยจะแรงตาม เอช พี ของโนเซลนะครับยิ่ง เอช พี เยอะก็จะยิ่งแรงนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าครบสามชั้นเนี่ยก็จะมี debuff ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือลดพลังงานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูด้วยอ่ะพลังงานเนี่ยจะเกี่ยวกับความเร็วเนาะจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความเร็วแล้วก็เรื่องแถบพลังงานด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าลดพลังงานไปตรงนี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยวน turn ได้ช้ามากขึ้นครับผมเอาล่ะทีนี้เราไปดู skill ของโนเซลกันดีกว่าครับโดยถ้าเกิดว่าโนเซลเนี่ยมีผลปลอดสองชั้นหรือว่าต่ำกว่าสองชั้นเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยพิษใส่ศัตรูนะครับผมมาดูกันตุ้มตีเป็น เอ โอ อี ด้วยนะนี่ติดสองตัวครับไปดูอีกรอบต่อไปติดเท่าไหร่โอเคนะครับผมติดสามตัวสี่ตัวเลยใช่ปะอ่ะรอบนี้ดีปึ๊บติดอีกนะครับผมเดี๋ยวทำให้มันครบอ่าสักสามชั้นเนาะจะได้เห็น อ่ะสามชั้นแล้วก็จะมีการเกิดสถานะนี้ขึ้นมานะครับผมลดพลังงานจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากให้มันติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราควรถือปลอดไว้สัก สาม ชั้นนั่นเองครับผม ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สอง ชั้นนะครับผมก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะอ่ะทีนี้เราไปดูกันที่ skill ที่สองกันดีกว่า โดยสำหรับ skill ที่สองของโนเซลการทำงานก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณมีปลอดเท่ากับ สอง หรือว่าน้อยกว่าเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด debuff ปลดอาวุธเลเวลสามปลดอาวุธเลเวลสามก็คือความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลงถึงเท่าไหร่เอ่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามี สาม ชั้นเนี่ยเต็มๆเลยก็คือจะลดถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โหนี้ลดเยอะมากนะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่าตูมเข้าไปหนึ่งทีจะเป็นประมาณนี้ครับ และก็ต่อไปครับผม ulti ของโนเซลกันดีกว่า โดยสำหรับ ulti ของโนเซลก็คือโจมตีพร้อมปิดกั้นสถานะอมตะให้กับศัตรูด้วยอ่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยเป็นชามี่ชามี่เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอมตะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าโนเซลเนี่ยใช้ skill ตัวนี้จะมีการโจมตีพร้อมปิดกั้นอมตะถ้าเกิดว่ามันมีการทำงานอมตะก็คือไม่เกิดขึ้นเลยชามี่จะตายทันทีถ้าเกิดว่าโนเซลเป็นคนตีนะครับผมกับ skill ตัวนี้เนาะอ่ะและทีนี้เราไปดูกันที่ผลลัพธ์อย่างที่สองที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อสังหารศัตรูด้วย skill พิเศษก็คือ skill ตัวนี้นะจะมีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเวทใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับผมตามจำนวนชั้นของปลอดที่ได้รับผลอยู่แล้วก็อย่างที่สามครับจะมีการล้างปลอดให้กับตัวเองพูดง่ายๆก็คือปลอดเนี่ยถูกใช้ไปในรูปแบบที่สองตรงนี้แล้วนะครับผมนั่นก็คือเมื่อสังหารศัตรูด้วย skill ตัวนี้เนี่ยก็ทำความเสียหายใส่กับศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับผมตามจำนวนที่เรามีปลอดอยู่ทั้งหมดเลยนะจะเป็นประมาณนี้โดย skill นี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า อยากกับตัว damage นะครับผม skill เวท skill อันนี้โจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอัพสุดเนี่ยเป็นเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูน่าจะ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับผมเรามาดู ulti กันดีกว่าปึ๊บนะครับผมตุ้มเข้าไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าศัตรูตรงนี้เนี่ยตายปุ๊บแล้วก็จะทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ ulti ของโนเซลแล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูท่าประสานของโนเซลกันดีกว่าโดยท่าประสานของโนเซลเนี่ยจะมีการสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นพิษนะครับผมให้กับศัตรูจำนวนสอง turn ไม่ได้มีอะไรมากครับผมกับทางด้านของโนเซลและทีนี้ต่อไปครับเรามาพูดถึงการ์ดประจำตัวกันดีกว่าโดยการ์ดประจำตัวเนี่ยจะมีการเพิ่มให้กับ skill ที่สองแล้วก็เพิ่มถึงสองอย่างด้วยกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจครับผมอย่างแรกเลยถามว่าเพิ่มเกี่ยวกับอะไรก็จะมีการล้าง buff ใส่ศัตรูที่เราเนี่ยได้มีการกดเลือกนะครับผมกดโจมตีเนาะให้กับตัวละครหนึ่งตัวนั่นแหละก็จะมีการล้าง buff ออกหนึ่งชนิดแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยศัตรูทั้งหมดจะถูกลดระยะเวลา buff ออกไปหนึ่ง turn นะอย่างเช่นฝ่ายศัตรูเนี่ยมี buff ลด damage อยู่สอง turn ของชาร์ลอตใช่ไหมถ้าเกิดว่าโดน skill นี้ไปก็จะหายเหลือแค่หนึ่ง turn เท่านั้นครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะส่วนตัวละครที่โดนกดเลือกเนี่ยจะหายไปทันทีเลยต่อไปเราไปดู passive card กันดีกว่าหากคุณโจมตีโดยไม่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องมีโอกาส ห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูจะได้รับ debuff ที่จะเพิ่มจำนวนความเสียหายที่ได้รับเนี่ยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนหนึ่ง turn ครับไม่สามารถซ้อนทับได้โดยตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่ที่การขัดเกลาเนาะจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอันนี้จะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความเสียหายที่ได้รับนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บจะเป็นประมาณนี้อ่ะโอเคก็สำหรับการ์ดประจำตัวเนี่ยมันควร combo กับทางด้านของอะไรเอ่ยกับทางด้านของ passive ติดตัวใช่ไหมเพราะว่า passive ติดตัวเนี่ยสองดาวมันจะมีการล้างความเสียหายต่อเนื่องแล้วก็ทำให้กลายเป็นปลอดเนาะอ่ะจะเป็นประมาณนี้สำหรับโนเซลทีนี้นะครับผมเรามาสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับโนเซลเนี่ยมันคุ้มค่าไหมกับการที่เราเนี่ยจะเลือกเอาไปพี
王族シルバ家の力、見せてやろう。
วี พี จริงๆแล้วสำหรับ พี วี พี เนี่ยผมไม่แนะนำให้เอาตัวละครไม่มีสักดาวนะครับผมถ้าเกิดคุณจะเล่นคุณก็ต้องอัพห้าดาวใช่ไหมและอัพห้าดาวเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าอย่างแรกเลยผมรู้สึกว่าตัวนี้นะครับผมมันเป็นเกี่ยวกับทางด้านของพิษใช่ไหมพิษควรที่จะอัพ เอช พี ตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยโนเซลน่าจะอัพ เอช พี แต่พอเรามาดูทางด้านของ ulti นะครับผมท่าพิเศษเนี่ยมันจะมีการสร้างความเสียหายต่อพลังเวทสรุปแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยควรปั้นเป็นอะไรควรปั้นเป็นพลังเวทนะครับผมหรือว่าควรปั้นเป็น เอช พี เพื่อที่จะเอาความเสียหายต่อเนื่องพิษเนี่ยให้มันแรงๆอ่ะก็ไม่แน่ใจหรือว่าเราจะเอาเป็นทางด้านของพลังโจมตีพิษที่ใส่มาอาจจะเป็น damage เสริมเล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ศัตรูเนี่ยจะได้รับเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าครบสามชั้นก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยลดพลังงานที่จะได้รับถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ก็ผมมองว่ามันถือว่าดีนะแต่ที่สำคัญเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยติดพิษได้ดีมากคุณจากคุณคุ้นไหมมันจะมีตัวละครซีซั่นที่สามใช่ไหมของเซิร์ฟไทยเราอ่ะมันจะเป็นเฟอร์โกเรียนใส่ชุดพละใช่ไหมตัวละครตัวนั้นผมเคยบอกแล้วว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมันขาดอย่างเดียวก็คือไม่มีใครแปะไฟให้มันได้ถ้าเกิดว่ามีคนแปะไฟให้มันได้ดีมันจะเก่งและอะไรเจเมโลนามาบอกเลยว่าเป็นไงโคตรเก่งนะครับผม ulti ทีเดียวบอกเลยว่าไม่มีใครยืนอยู่ครับแตกกันหมด <laughs> ตัวละครตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นตัวละครที่ติดพิษได้ดีแต่ว่าตัวละครที่มาใช้พิษอย่างเช่นทำความเสียหายตามพิษที่ศัตรูได้รับอยู่มันอยู่ไหนยังไม่มีเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้มีโอกาสที่จะหุ้นเติบโตในอนาคตต้องรอดูครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีตัวละครแบบเฟอร์โคเดียนโผล่มาไหมนะครับผมที่แบบว่าทำความเสียหายต่อศัตรูที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องอยู่นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะแต่ณปัจจุบันถามว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องเลือกมาผมมองว่ายังไม่จำเป็นนะครับผมพร้อมกับการ์ดประจำตัวของเขาอ่ะดังนั้นต่อไปเนี่ยเราไปดูที่คาโฮโนะกันดีกว่าครับอ่าความหวังของชาติคาโฮโนะเนี่ยจะตึงหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกไปนะว่าคาโฮโนะเนี่ยเป็นสาย
今日って年に一度のお祭りなんでしょ？目いっぱい楽しもう。
พี วี อี และ speed ตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ พี วี อี แล้วเราก็ไม่ได้สนใจเรื่อง speed เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไป พี วี พี เนี่ย speed ตั้งต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างที่จะไม่ไหวนะครับผมพวกเจชาร์ลอตที่เป็นสาย supporter เนี่ยก็อยู่อ่าประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ สองร้อยยี่สิบห้า กันนะครับผมสูงๆเนาะแต่คาโฮโนะเนี่ยอยู่เพียงแค่ ห หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าช้า ดังนั้นสำหรับพี
一度のお祭りなんでしょ。
วี อีแล้วน้องไม่ได้จำเป็นเรื่องค่า speed นะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเราไปดู
目いっぱい楽しもう。
passive ติดตัวของน้องกันดีกว่าการทำงานจะเป็นยังไงโดยการทำงานของ passive ติดตัวครับเมื่อได้รับความเสียหายจาก Defender จะให้ผล buff เพิ่มความเสียหายที่ทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดจำนวนสอง turn ด้วยกันครับผมไม่มีการซ้อนทับนะก็คือถ้าเกิดว่าโดนแทงตีมาตัวละครเราที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดก็จะได้รับเพิ่มความเสียหายที่ทำถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงนะแต่ว่าต้องเป็น class Defender ถ้าพูดถึงในเรื่องของ พี วี อี เนี่ยก็คงต้องเป็นก็คงต้องเป็นบอสที่มันเป็นแทงค์นะครับผมมาตีคาโฮโนะแล้วคาโฮโนะเนี่ยจะแจกเพิ่มความเสียหายที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปครับเราไปดู passive ติดตัวของน้องกันดีกว่าเมื่อเราอัพถึงสองดาวครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อเราได้รับความเสียหายนะครับผมก็คือน้องคาโฮโนะนี่แหละได้รับความเสียหายจะมีการให้ท่วงทำนองไหมโรงนะครับผมกับฝ่ายพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับผมให้แค่ตัวเดียวนะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเล่น พี วี อี เนี่ยเราเอาไรอาไว้อยู่ในทีมไรอาก็จะได้รับผลของตรงนี้ไปเมื่อบอสโจมตีใส่พวกเรานะครับผมปกติบอสมันโจมตีหมู่อยู่แล้วแหละ <laughs> ดังนั้นตัวละครที่จะได้รับผลนี้ก็คือไรอานั่นเองครับและทีนี้นะครับผมเราไปดู passive ติดตัวกันดีกว่าเมื่อเราเสริมแกร่งถึงห้าดาวเนาะสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือ skill พิเศษของน้องเนี่ยจะมีการให้ผลท่วงทำนองไหมโรงเพิ่มหนึ่งชั้นกับฝ่ายพันธมิตรที่เราเนี่ยได้มีการกำหนดอีกด้วยนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้และท่วงทำนองไหมโรงคืออะไรเดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกรอบหนึ่งตอนที่ อ่ารีวิว skill ตัวละครกันละกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะในเรื่องของการโจมตีปกติเนี่ยของน้องไม่ได้มีอะไรเลยนะก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับฝ่ายพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอเน้นย้ำว่าพลังโจมตีนะครับไม่ใช่พลังโจมตีทั้งหมดโดยในตอนนี้ตัวละครที่มีการ buff พลังโจมตีมีเพียงแค่สองตัวแล้วนะหนึ่งเลยก็คือคาโฮโนะแล้วก็สองแวนแจนหรือว่ามีตัวละครอื่นอีก <laughs> อ่ะไม่ได้ buff แบบว่าทั้งสองอย่างนะครับผม buff แค่พลังโจมตีอย่างเดียวแล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูกันที่ skill ที่สองของน้องกันดีกว่าเพราะว่าการโจมตีปกติไม่ค่อยได้มีอะไรเนาะเมื่อเรากดใช้นะจะมีการ buff ครับผมโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เพิ่มระยะเวลาของ buff เนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่ง turn อ่ะจะเป็นประมาณนี้ขอพูดในรวบๆหน่อยละกันเนาะถ้าเกิดว่าเรามีไรอาอยู่ในทีมไรอาเนี่ยจะมี passive ดาวในเรื่องของถ้าเกิดว่า buff หมดอายุใช่ไหมมันก็จะแบบว่าเพิ่มความเสียหายอ่ะประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าห้าดาวก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตรงนี้ไรอาจะกระตุ้นทันทีนะครับผมเพราะว่า buff ตัวนี้เนี่ยเป็น buff ที่เกิดขึ้นแล้วก็หายทันทีหลังจากที่น้องเนี่ยมีการกดใช้ดังนั้นไรอาจะได้ตรงนี้ทันทีไม่ใช่ว่าตรงนี้เนี่ยไรอาจะไม่ได้ผลอะไรเลยนะตรงนี้ไรอาได้ผลนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมไปดูที่อย่างที่สองให้ผลเพิ่มพลังโจมตีเลเวลสามกับพันธมิตรสอง turn นะครับผมจะเป็นประมาณนี้โดยพลังโจมตีเลเวลสามเนี่ยจะต่ำกว่าแวนแจนถ้าเกิดว่าผมจำได้เนี่ยแวนแจนน่าจะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่น้องเนี่ยแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแวนแจนไม่ดีกว่าหรอเอาจริงน้องเป็นสีเขียวสามารถอยู่ในทีมชาร์ลอตที่ได้โล่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองแวนแจนเนี่ยมันเร่ง turn นะครับผมทำให้ Turn การ combo การตีบอสของเราเนี่ยมันเพี้ยนเนาะเพราะฉะนั้นน้องไม่ได้มีการเร่ง turn ตรงนี้จะดีกว่าแวนเจนอย่างแน่นอนนะครับผมในการตีบอสอ่ะแล้วก็อย่างที่สามครับผมสิ่งที่เราจะได้รับก็คือผลท่วงทำนองไหมโรงกับฝ่ายพันธมิตรอีกด้วยอ่ะทีนี้แหละอธิบายกันดีกว่าว่าท่วงทำนองไหมโรงเนี่ยคืออะไรโดยท่วงทำนองไหมโรงเนี่ยจะมีการเพิ่มเจาะเกราะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับและเมื่อได้รับท่วงทำนองไหมโรงถึงห้าชั้นจะมีการล้างท่วงทำนองไหมโรงออกห้าชั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่วงทำนองไหมโรงเทศกาลจำนวนสอง turn นะครับผมโดยถามว่าต่างกันยังไงนะครับผมก็ต่างตรงที่ว่าเจาะเกราะจะเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical เนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมบอกตามตรงเลยว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีดาวเนี่ยตรงนี้ตัดทิ้งไปได้เลยครับผมคุณเนี่ยไม่ได้ในเรื่องของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้หรอกคุณก็ได้เป็นแค่เจาะเกราะห้านะครับผมแล้วก็อัตรา critical สองเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากแรงขึ้นเนี่ยมีดาวให้น้องนะครับผมน้องจะได้แบบว่ากระตุ้นไหมโรงนะครับผมให้ครบห้าชั้นไวๆเดี๋ยวผมจะไปไล่เรียงอีกทีนะว่าเฮ้ยกระตุ้นยังไงนะครับผมให้มันได้เร็วที่สุดครบห้าอ่ะทีนี้ต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ulti ของน้องกันดีกว่าครับโดยการทำงาน ulti ของน้องเนี่ยจะมีการเพิ่มความคล่องตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตนเองอันนี้ไรอาไม่ได้นะครับผมแล้วก็ให้ผล buff ในเรื่องของอัตรา critical level สี่ให้กับฝ่ายพันธมิตรอีกด้วยอัตรา critical level สี่เนี่ยก็เป็นจำนวน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็ให้ผลในเรื่องของท่วงทำนองไหมลงกับฝ่ายพันธมิตรอ่ะตรงนี้ ulti มีนะครับผมท่วงทำนองไหมลงแล้วก็ทางด้านของ passive ห้าดาวเนี่ยพูดง่ายๆคือจะได้ไหมลงถึงสองเลยนะครับผมกับฝ่ายพันธมิตรที่เลือกถ้าเกิดว่าเรามีห้าดาว อ่ะถ้าเกิดว่าเรามาไล่เรียงดูเรามาดูน้องกันดีกว่าครับผมว่าน้องเนี่ยตึงแค่ไหนอันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงท่าประสานใช่ไหมเดี๋ยวเราพูดถึงก่อน <laughs> เดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมโอเค
今日って年に一度のお祭りなんでしょ。
อ่าสำหรับท่าประสานของน้องเนาะก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีเลเวลสามเนี่ยจำนวน
目いっぱい楽しもう。
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค buff จาก skill ที่สองแล้วอันนี้ผมมองว่าไม่ได้จำเป็นมากนะครับผมแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตรงนี้นะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ stun อันนี้ stun บอสไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าอัพไปก็เป็นโอกาสเพิ่มการ stun อ๋อจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปครับอย่างสุดท้ายเราไปดูการ์ดประจำตัวของน้องกันดีกว่าครับว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องมีการ์ดประจำตัวของน้องไหมอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอโอเคต่อไปอย่างสุดท้ายเรามาดูกันที่การ์ดประจำตัวของน้องกันดีกว่าว่าจำเป็นมากไหมการ์ดประจำตัวของน้องเนี่ยสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นก็คือตรงนี้เลยนะครับผมจะมีการเพิ่มแต้ม เอช พี ให้กับตนเองสามแต้มหลังจากที่เราเนี่ยได้มีการกดใช้ skill ที่สองถามว่าจำเป็นไหมอ่ะ passive ไม่ได้จำเป็นแล้วต่อไปมาดู passive card อันนี้จำเป็นไหมเมื่อใช้ท่าพิเศษท่าพิเศษก็คืออะไร ulti นะครับผมพันธมิตรที่มีพลังโจมตีรวมสูงสุดนะครับผมจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสอง turn เอาจริงๆนะครับผมไม่ต้องเป็นคาโฮโนะใช้ได้กับทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นพวกชาร์ลอตอะไรต่างๆนานาเนาะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีว่าการ์ดประจำตัวของน้องเนี่ยจำเป็นมากไหมจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นมากเนาะเพราะว่า passive ตรงนี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นไลอา burst ดอกเดียวใช้ skill ที่สองอย่างเดียวเนี่ยผมมองว่าใช้เป็นการ์ดเซลลี่นะครับผมที่ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ที่สองเนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดใช่ไหมล่ะอ่ะทีนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่า จัดทีมให้ทุกคนได้ดูก่อนละกันเนาะอ่ะนี่อาเจชาเขียวของเรา แล้วก็ต่อไปเราก็ควรมี debuff สักตัวใช่ไหมเราจะใช้เป็นดิวก็ได้แต่หารู้ไหมว่าถ้าดิวเป็นสีเขียวนะครับผม debuff ที่ดีที่สุดเนี่ยจริงๆมันเป็นตัว
っているんだ。私は。いい絵が描けそうな気がするよ。
เอสอาร์ ครับผมอ่ะดังนั้นการตีบอสเนี่ยเราควรเอาตัวนี้นะครับผมมาตีนะอันนี้ก็ได้เขียวสามแล้วใช่ไหมแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมขออ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
結果は目に見えてるけど、楽しませてちょうだいね。
เอาน้องมิโมซามาสาธิตกันแล้วกันสมมตินะตัวนี้ก็คือ
私はあなたと共に戦いますわ。
น้องคาโฮโนะเห็นไหมว่าทีมเขียวครบทันทีและทีนี้เวลาเราตีบอสเบเทลกิกาเนี่ยบอสมันจะมีการโจมตีตอนที่เราเนี่ยเปิด turn ไปแรกๆใช่ไหมบอกได้เลยว่าไม่มีตัวไหนบาดเจ็บครับด้วยความที่ว่าชาเขียวเนี่ยเมื่อเป็นทีมเขียวล้วนใช่ไหมจะมีการให้โล่กับทุกตัวโดยน้องคาโฮโนะเนี่ยก็ควรที่จะใช้
治療は私に任せてください。
skill ที่สองใช่ไหมดังนั้นการ์ดประจำตัวเขาให้ใช้อะไรใช้ ulti ดังนั้นผมบอกได้เลยว่าการ์ดประจำตัวของน้องเนี่ยไม่ได้จำเป็นสำหรับน้องคุณก็ด้วยความที่ว่าเป็นสาย support ใช่ไหมคุณสามารถใช้การ์ดตัวนี้ได้ครับการ์ดของเซลลี่อันนี้ผมขัดเต็มแล้วการ์ดเซลลี่เนี่ยเมื่อสูงสุดก็คือจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นทั้งหมด
私が仕切らせてもらうよ。
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นับเป็น buff ไลอาก็มองเป็นเพิ่มความเสียหายอีกอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอ่ะตรงนี้ก็ดีนะครับผมและจริงๆการ์ดประจำตัวไม่ได้จำเป็นใช่ไหมจริงๆอาจจะจำเป็นนะครับผมคุณเอาการ์ดประจำตัวด้วยความที่ว่าการ์ดมันเป็นสาย support เอามาใส่ให้ใคร
てローズレイ家としては当然のこと。
เอามาใส่ให้ชาร์ลอตครับเพราะว่าชาร์ลอตใช้อะไรปกติชาร์ลอตเราจะใช้ ulti กันใช่ไหม ulti ก็จะได้ buff ในเรื่องของตรงนี้ตรงนี้นะครับผมทั้งสอง buff ถ้าเกิดว่ามีการ์ดน้องคาโอโนะมาใส่ให้ชาร์ลอตอีกนะครับผมก็จะมีการเพิ่มความเสียหายให้กับไลอาอีกหนึ่งชั้นนั่นเองครับผมแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ได้รับโอ้โหได้ buff เยอะแยะนะครับผมเน้นๆ เพราะฉะนั้นการ์ดประจำตัวของน้องไม่ใช่การ์ดประจำตัวของน้องแต่เป็นการ์ดประจำตัวของชาร์ลอตที่เอาไว้ตีบอส ส่วนน้องก็ไปใช้การ์ดของเซลลี่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่ได้ใส่ artifact ให้กับไลอาเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่มี damage ให้ดูแต่จะสาธิตตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมว่าอ่ะตรงนี้นะครับผมจะมีความคล้ายคาโฮโนะเนาะเปิดด้วยชาร์ลอตโดยชาร์ลอตเนี่ยจะมีการเพิ่มให้อะไรนะเพิ่มระยะเวลาของ barrier เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn ใช่ไหมอ่ะตรงนี้ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับผมแล้วก็ไลอามองว่าเป็น buff แต่ว่า buff มันมีการเกิดขึ้นทันทีนี่สิแล้วไลอาจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดว่าไลอามีสองดาว ปุ๊บ buff ปุ๊บอ่ะ buff ทันทีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเพิ่มพลังโจมตีนี่ passive ติดตัวของไลอาเนี่ยทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม อ่ะเห็นไหมเพิ่มพลังโจมตี สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าผมมีไลอาห้าดาวเนี่ยก็จะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นประมาณนี้และทีนี้เราก็ combo ไปคุณอยากจะใช้อะไรก็ใช้ไปนะผมจะใช้เป็นประสานกันแล้วกันปึ๊บ อ่ะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับเยอะเลยนะครับผมตรงนี้แล้วก็ต่อไปครับไดอาจริงๆจะต้องคาโฮโนะมาก่อนนะแต่อันนี้ผมไม่ได้ทำ speed ไม่ได้ใส่ของไว้อ่ะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะมีความคล้ายคาโฮโนะสมมติว่ามันเป็นคาโฮโนะใช่ไหมมันก็คือ buff เดียวกันนั่นแหละยืดระยะเวลาแต่คาโฮโนะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคุณต้อง up level ให้มันเอ่อเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันถึงจะแบบว่าทำงานทันทีเนาะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ผลอะไรเลยนะการยืดเวลาเห็นไหมปุ๊บไลอาเพิ่มไปแล้วเป็นสอง stack อ่ะการยืดระยะเวลามันมองว่าเป็น buff และหลายๆคนเนี่ยมักจะถามผมว่าพี่ครับแล้วตัวไหนเนี่ยที่ไรอามองว่าเป็น buff แล้วก็ทำให้ไรอาตีแรงขึ้นง่ายๆเลยนะครับผมสังเกตดูว่าเนี่ยให้ผล buff ตรงนี้ถ้ามันมีอยู่ก็แสดงว่าได้ให้ผล buff ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ให้ผล buff เพิ่มระยะเวลานับเป็น buff เหมือนกันต่อให้แบบว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ขึ้นสถานะอยู่มันก็เป็นสถานะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็หายทันทีใช่ไหมล่ะไรอาก็ทำงานจาก passive ดาวอ่ะจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันไม่ได้เขียนว่า buff เนี่ยก็คือไรอาไม่นับนะครับผมตัวไหนที่เขียนว่า buff ไรอานับบทจะเป็นประมาณนี้ครับและนี่ก็คือทีมเขียวของไรอาจะ perfect แล้วเพียงแค่คุณเนี่ยกดเลือกอ่าการ์ดไอ้น้องคาโฮโนะมาถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาการ์ดประจำตัวของน้องมาด้วยบอกได้เลยว่าทีมตีบอสไรอาเนี่ยจะเป็นทีมที่ god ที่สุดไม่มีบอสตัวไหนเอามันลงแล้วนะครับผมเพราะว่ามีโล่ตั้งแต่ต้น turn อ่ะจะเป็นประมาณนี้เอาล่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงเพราะมึง